เกิดเรื่องจี้ขึ้นอีกแล้วครับทุกท่านตอนนี้โซเชียลกำลังลุกเป็นไฟเลยครับเพราะล่าสุดมีข่าวออกมาเป็นข่าวที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยว่า NBA Youngboy และ Lil Durk เขาดีกันแล้วเขาดีกันแล้วโอ้โหคนออกมาแตกตื่นกันโอ้ NBA Youngboy และ Lil Durk ดีกันจริงหรือเปล่าดีกันคนจะต่อไปนี้เป็นยังไงแต่ทว่าเมื่อประมาณ5นาทีที่แล้วครับผม NBA Youngboy ออกมาโพสต์ด่า Lil Durk และ DJ Akademiks นักข่าวที่ออกมาเปิดเผยข่าวนี้ให้โลกสาธารณชนได้ฟังบอกว่า อะไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันดีกว่าว่าข่าววันนี้จะเป็นยังไงบ้างกับเรื่องราวการดีกันแบบไม่ได้ดีกันของ Lil Durk และ NBA Youngboy แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มพูดกันถึง beef ครับแน่นอนเพื่อนๆหลายคนเข้ามาฟังตรงนี้ อาจจะยังไม่รู้ว่าเขาทะเลาะกันทำไม ง่ายๆเลยครับสั้นๆ Lil Durk ครับผมเปิดค่าย เด็กในค่ายของ Lil Durk คนหนึ่งมีชื่อว่า King Von ครับ NBA Youngboy ก็เช่นกันเขามีค่ายมีแก๊งของเขาและเด็กในค่ายในแก๊งของเขามีชื่อว่า Quando Rondo ครับ เมื่อเวลาไม่นานที่ผ่านมานี้ King Von ถูก Quando Rondo ยิงตายเพราะฉะนั้นคงจะไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับที่หัวหน้าของทั้งสองฝ่ายเนี่ยเขาจะต้องไม่ถูกกันอย่างมากเลยหลังจากนั้นเนี่ย Lil Durk ก็ได้ปล่อยเพลง Diss NBA Youngboy ออกมาเรื่อยๆเป็น Subliminal Diss นะ แล้วก็เกิดการทะเลาะกันเป็น beef ที่แน่นอนมันจะต้องมีอยู่แล้วแล้วทุกคนนะตอนนั้นครับผมเครียดกันมากเลยว่า มันรุนแรงมากเลยอะ ใช่ปะล่ะ NBA Youngboy ก็โคตรแรงเลยนะแล้ว Lil Durk มาจาก O Block ตอนหลังเขาอาจจะแผ่วแล้วแหละแต่มาจาก O Block ไม่เท่าไหร่ King Von โดนฆ่าตายเลยนะเว้ยสองคนนี้เขาว่ากันว่าจบไม่สวยครับอาจจะต้องมีสักคนหนึ่งที่ตายไปเพราะฉะนั้นมันคงเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากเลยใช่ไหมล่ะที่วันนี้ครับผมอยู่ดีๆ DJ Akademiks นักข่าวชื่อดังของเราครับก็ได้ออกมาบอกว่า ผมเนี่ยมีสารลับไม่เคยบอกใครมาก่อนสงสัยโอ้ยขอโทษทีสงสัยจะไม่มีใครรู้ไม่เคยบอกใครเลยว่ารู้หรือเปล่าเนี่ยทุกคนรู้ไว้นะ NBA Youngboy เนี่ยกับ Lil Durk เขาดีกันแล้ว หลังจากพูดคำนี้ไป โลก อินเทอร์เน็ตครับแตกกระเจิงเพราะแน่นอนมันเป็น beef ที่ดูท่ายังไงแม่งก็ไม่น่าจะดีกันได้นะเว้ยใช่ไหมล่ะ มันจะดีกันได้จริงๆเหรอถ้าจะดีกันได้ก็คงจะต้องใช้เวลาคุยกันนานแหละ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราได้เห็นเพลง Lil Durk กับ NBA Youngboy คิดดูว่าเพลงมันจะเดือดขนาดไหน อินเทอร์เน็ตแตกครับทุกคน hype มากๆอยากจะให้ทั้งสองคนเนี่ยดีกัน อย่างไรก็ตามเรื่องที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเพราะ NBA Youngboy ของเราได้โพสต์ไปในหน้า Twitter ของเขาครับแล้วก็ด่า DJ Akademiks แล้วก็ด่า Lil Durk NBA Youngboy ครับได้พูดไว้ประมาณว่านี่ไงกูกะไว้แล้วทุกครั้งเลยมึงไม่เคยทำให้กูผิดหวังเลย DJ Akademiks มึงเนี่ยเอาแต่พวกตัวเองทั้งนั้นไม่เคยสนใจอะไรมึงดูดิ พวกมึงแบนกูแล้วพวกมึงก็ไปปั้น hype ให้ Lil Durk ดังนี่มันเรื่องอะไรวะเนี่ยใช่ไหมล่ะทีนี้พอมาด่าขนาดนี้เพื่อนๆคิดว่าเขาดีกันเหรอ แต่ว่า รู้หรือเปล่าครับ ว่าถ้าเขาไม่ได้ดีกันอะแล้วทำไม DJ Akademiks ถึงจะต้องมาพูดว่า Lil Durk ดีกับ NBA Youngboy รู้ไหมเพราะเขาต้องการให้เป็นกระแสครับผมต้องการให้ Lil Durk เนี่ยเป็นกระแส แล้วรู้ไหมว่าทำไมเรื่องนี้มันจะต้องเกิดขึ้นวันนี้ มันจะต้องเป็นกระแสตอนนี้ เพราะ Lil Durk กำลังจะปล่อยอัลบั้มในเวลาอีกไม่นานนี้ครับ มันเลยเป็นสาเหตุให้ NBA Youngboy เนี่ยโคตรโกรธเลย ไม่ว่าที่เขาจะ squash beef จะดีกันแล้วจริงหรือไม่จริงก็ตาม ที่อยู่ดีๆ DJ Akademiks แม่งเสือกมาพูดเรื่องนี้ตอนนี้ มึงตั้งใจจะมาโปรโมทไอ้เคีย Lil Durk ชัดๆ แล้วรู้อยู่แล้วต่อให้เขาดีกันเขาไม่ได้ดีกันจริงๆหรอกใช่ไหมล่ะ beef ของฮิปฮอปครับผม เราได้ยินมาเยอะแล้วดีกันดีกันดีกันก็คือเลิกตีกันต่างคนต่างอยู่ครับผมแต่ก็อาจจะไม่ชอบขี้หน้ากันเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นหนึ่งเลยการที่ DJ Akademiks ออกมาบอกเนี่ยแม่งตั้งใจโปรโมท Lil Durk NBA Youngboy ครับก็เลยได้พูดว่า พวกมึงแบนกู แต่โปรโมทจน Lil Durk เนี่ยแม่งดังขึ้นมาได้ แล้วก็ด่า DJ Akademiks ว่าเอาแต่เพื่อนใน industry ก็คงจะพูดไปถึงเรื่องที่ว่าพอเห็นว่า Lil Durk คุยกับ Lil Durk ว่าจะปล่อยอัลบั้มใหม่ ก็เลยเอาเรื่องของเขาเนี่ยมาใช้เป็นกระแสนั่นเอง แน่นอนเลยครับ NBA Youngboy ก็เลยตอบออกมาแบบนี้ แล้วเราก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าหนึ่งเลยเขาจะดีกันจริง ๆ หรือเปล่าสองเลยเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อไปนี้ เพราะจริงๆ เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่ชาวอินเทอร์เน็ตเขาสงสัยกันแหละ เพราะทางตัว DJ Akademiks เขาก็ดูมีสัมพันธไมตรีอันดีนะกับ NBA Youngboy แต่หลังๆเนี่ยก็คงจะเป็นพวกของ Lil Durk มากเกินไปจน NBA Youngboy เห็นว่ามันออกหน้าออกตาแล้วเขาก็คงจะไม่พอใจแล้วครับ แต่เพื่อนๆล่ะ รู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย และแน่นอนครับผมเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยหาข่าวอยู่คนเดียว จริงๆ มีเพื่อนๆหลายคนเลยครับผมที่ไม่ได้ทำงานกับ Warpgvng เลยแค่เป็นคนที่ติดตามช่องเรา มีข่าวอะไรที่น่าสนใจข่าวอะไรดังๆเนี่ยก็จะรีบ DM Facebook มาบอกผมเลย มีหลายครั้งเช่นกันครับผมที่ได้ข่าวไวๆอย่างนี้มาจากเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณมากๆเลย แล้วเพื่อนๆคนไหนมีข่าวที่อยากให้เราทำหรืออยากมีเรื่องเก่าๆดราม่าเก่าๆ beef อะไรก็ตาม อยากให้ผมมาพูดถึง ไม่ต้องฮิปฮอปก็ได้แล้วนะ สมัยนี้เห็นหรือเปล่า เราทำคลิป Son of Anarchy กันไปแล้ว ศิลปินนักแสดง Son of Anarchy ฆ่าคนตายเราก็เคยทำเพราะฉะนั้นเนี่ยทำได้อยากได้ฟังอยากฟังเรื่องอะไร คอมเมนต์มาสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้า แกงแกง peace.